สวัสดีครับ เคยเอ่อเคยคิดกันไหมครับว่า ก่อนยุคที่เราจะจารึกพระไตรปิฎกลงบนใบลานนะครับ คำสอนที่มากมายมหาศาลขนาดนั้นน่ะถูกเก็บรักษาถูกส่งต่อกันมาได้ยังไง
น่าสนใจนะคะประเด็นนี้
ครับ วันนี้เราจะมาลองคุยเจาะลึกกันดูนะครับ โดยอาศัยข้อมูลส่วนหนึ่งจากเรื่องปุรณาจารย์ผู้ทรงพระไตรปิฎกซึ่งเผยให้เห็นเออระบบการรักษาความรู้ด้วยวิธีท่องจำล้วนๆเลย ที่แบบโหน่าทึ่งมาก
ใช่ค่ะ สมัยนั้นคือใช้ความจำเป็นหลักเลยนะคะ ก่อนจะมีตัวเขียนเนี่ย
และคือไม่ใช่แค่จำเฉยๆนะครับ มีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเลย แบบว่าอย่างทีฆภาณกะ นี่คือชื่อตำแหน่งเลยนะ
อ๋อค่ะ
ก็คือกลุ่มที่เอ่อเชี่ยวชาญท่องจำคัมภีร์ทีฆานิกาย หรือหมวดยาว
ค่ะ
ส่วนมัชฌิมภาณกะ ก็ดูแลหมวดปานกลาง คือมัชฌิมนิกายไป
เหมือนแบ่งงานกันตามความถนัดเลยนะคะ
ใช่ครับ จัดสรรความเชี่ยวชาญกันไปเลย เพื่อให้มันแม่นยำที่สุด
แล้วสิ่งที่ทำให้เราพอจะตามรอยเรื่องนี้ได้ ก็คือการมีบันทึกสายการสืบทอด หรือที่เรียกว่าอาจริยปรัมปรานี่แหละค่ะ ซึ่งเราจะเจอบันทึกพวกนี้ในคัมภีร์อรรถกถาค่ะ มันเลยทำให้เราพอจะเห็นภาพว่า เอ๊ะ ความรู้ในแต่ละปิฎกหรือแต่ละหมวดใหญ่ ๆ เนี่ย เขาส่งมอบกันมายังไง
อ๋อ น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองมาดูกันทีละสายเลยดีไหมครับ เริ่มที่เอ่อสายพระวินัยปิฎกก่อนเลย อันนี้คือหมวดเกี่ยวกับศีลข้อปฏิบัติของพระสงฆ์
ใช่ค่ะ ซึ่งสำคัญมาก
ครับ ในคัมภีร์ที่อ้างอิงเรื่องนี้คือสมันตปสาธิกาเนี่ยระบุลำดับอาจารย์ไว้เอ่อค่อนข้างเคลียร์เลยนะครับ เริ่มจากพระอุบาลี แล้วก็พระทาสกะ พระโสนกะ พระสิกขวะ ไล่ไปจนถึงพระโมคคัลลีบุตรติสสะ
การที่สายพระวินัยมีลำดับชัดเจนขนาดนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ เพราะเนื้อหาส่วนนี้มันสำคัญมากจริง ๆ คือพุทธบัญญัติต่างๆ เนี่ยมันต้องเป๊ะ จะให้คลาดเคลื่อนไม่ได้เลย
ครับผม
เพราะมันเป็นเหมือนโครงสร้างหลักของคณะสงฆ์เลยก็ว่าได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือถ้าเรื่องระเบียบวินัยคลาดเคลื่อนนี่ยุ่งเลย
ใช่ค่ะ
พอเห็นความเข้มงวดเรื่องลำดับในสายพระวินัยแล้วก็น่าสนใจนะครับว่า แล้วอย่างสายพระสุตตันตปิฎกล่ะครับ หมวดพระสูตรต่างๆ ที่เนื้อหามันเยอะแยะหลากหลายมากเนี่ยเขาส่งต่อกันยังไง
อืม อันนี้น่าสนใจค่ะ คือข้อมูลจากคัมภีร์สุมังคลวิลาสินี ที่อธิบายทีฆนิกายนะคะ บอกว่าไม่ได้ระบุเป็นสายตรงยาวแบบพระวินัย
อ้าวเหรอครับ แล้วเป็นแบบไหน
แต่จะเป็นลักษณะของการมอบหมายหน้าที่ให้พระเถระองค์สำคัญสำคัญดูแลไปเป็นส่วนๆค่ะ
อ๋อ มอบหมายหน้าที่หมายถึงว่า
ใช่ค่ะ เช่นบอกว่าให้พระอานนท์ดูแลรับผิดชอบในส่วนทีฆนิกาย
ครับ
แล้วก็กลุ่มศิษย์ของพระสารีบุตร ก็ดูแลส่วนมัชฌิมนิกายไป
อ๋อ เป็นกลุ่มศิษย์เลย
ค่ะ แล้วก็มีพระมหากัสสปดูแลสังยุตตนิกาย พระอนุรุตดูแลอังคุตตรนิกาย
แต่แต่ในข้อมูลบอกว่าไม่ได้พูดถึงคุตทกนิกายฮะ นิกายเล็กๆ น้อยๆอะ
ใช่ค่ะ ในส่วนนี้ไม่ได้กล่าวถึง แต่ถึงแม้จะไม่ใช่สายยาวแบบคนต่อคนนะคะ การมอบหมายให้พระเถระองค์สำคัญกับกลุ่มศิษย์ดูแลเฉพาะส่วนแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการจัดระบบเหมือนกัน
ครับ ก็เป็นระบบระเบียงในการถ่ายทอดพระสูตรอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ แค่อาจจะเป็นคนละรูปแบบ อาจจะเพราะว่าเนื้อหาพระสูตรมันกว้างขวางแล้วก็หลากหลายกว่าพระวินัยมาก
เป็นไปได้ครับ แล้วสุดท้ายครับ สายพระอภิธรรมปิฎกหมวดที่ขึ้นชื่อว่าเนื้อหาลึกซึ้งซับซ้อน ปรมัตถธรรม ปรัชญาล้วนๆเลย อันนี้เป็นยังไงครับ
โอ้โห สายนี้ ข้อมูลจากอัฏฐสาลินีนะคะ ระบุสายการสืบทอดที่ยาวมากค่ะ
ยาวเลยเหรอครับ
ค่ะ เริ่มจากองค์แรกคือพระสารีบุตร แล้วมีรายชื่ออาจารย์ที่สืบต่อกันมาระบุได้อีกประมาณ สิบห้า รูปเลยนะคะ ในช่วงเวลาประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ปีแรกหลังพุทธปรินิพพาน
โอ้โห ตั้ง สิบห้า รุ่นในช่วง สองร้อย กว่าปีแรก
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอาจารย์รุ่นหลังๆอีกนะคะ โดยเฉพาะพอศาสนาพุทธไปเผยแผ่ที่ลังกา ก็มีสายสืบทอดต่อที่นั่นอีก
การที่มีบันทึกสายยาวขนาดนี้สำหรับพระอภิธรรมนี่ มันสะท้อนอะไรครับ
มันสะท้อนชัดเลยค่ะว่า เนื้อหาส่วนนี้มีความละเอียดอ่อนซับซ้อนมากแค่ไหน การจะรักษาเนื้อหาที่ลึกซึ้งขนาดนี้ให้คงเดิมได้เนี่ย ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง
อืม ต้องเก่งจริง
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องอาศัยความทุ่มเทในการส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นอย่างเข้มข้นมากๆเลย
พอฟังทั้งหมดแล้วนะครับเอ่อสิ่งที่เราเห็นชัดๆ จากข้อมูลชุดนี้เลยก็คือว่ามันไม่ใช่แค่การท่องจำแบบธรรมดาธรรมดานะแต่มันคือระบบเลย
อืม ใช่ค่ะ เป็นระบบเลย
ระบบการจัดการความรู้ที่เอ่อซับซ้อนและก็น่าทึ่งมากๆมีทั้งการแบ่งงาน
อืม
มีสายการสืบทอดชัดเจน ซึ่งกลายเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้คำสอนเหล่านี้อยู่รอดมาได้ ในยุคที่ยังไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเลย
ทำให้เราเห็นถึงความทุ่มเทนะคะ แล้วก็ศักยภาพด้านความจำของคนยุคก่อนด้วย ว่าต้องสุดยอดขนาดไหน และที่สำคัญมากๆ คือบทบาทของครู หรืออาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน
ครับผม
ที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมความรู้ที่ทั้งลึกซึ้ง ทั้งมหาศาลนี้ จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้จริง ๆ
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า การต้องแบกรับเนื้อหามากมายมหาศาลขนาดพระไตรปิฎกเนี่ยไว้ในความทรงจำของตัวเอง ต้องใช้ความภาคเพียร ความอุตสาหะ สมาธิ สติปัญญาขนาดไหน
อืม จริงค่ะ
ในโลกที่ไม่มีเครื่องมือช่วยจำ ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีกระดาษ ปากกาหาง่าย ๆ เหมือนทุกวันนี้เลย
ค่ะ นึกภาพไม่ออกเลย
ครับ การได้นึกถึงความพยายามตรงนี้ของบุรพาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเออมองเห็นคุณค่าของคำสอนที่สืบทอดมาจนถึงพวกเราในปัจจุบัน ในมิติที่มันเอ่อลึกซึ้งกว่าเดิมได้นะครับ